สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็มาให้น้ำทุเรียนนะครับ การให้น้ำทุเรียนช่วงนี้ก็ จะสบายนิดนึงเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน สำหรับสวนที่ผมปลูก ก็มีทุเรียนไม่กี่ต้น มีไม่เยอะ เท่าไหร่นะครับ ประมาณ20 ต้นเนี่ย ผมก็ จะเดินเช็คดูนะครับ เดินเช็คได้นะครับ ถ้าโคกไหน มีความ ชุ่มอยู่นะครับยังมีความชุ่มอยู่ ก็จะยังไม่ให้นะครับ ถ้าโคกไหนเริ่มที่จะหมาดนะครับดินเริ่มที่จะเป็นผง ก็จะเปิดน้ำให้สักหน่อยนึงนะครับ ช่วงนี้หน้าฝน ความชื้นในดิน ก็มีสูงแล้วนะครับ ความชื้นในดินมันดีแล้ว ก็เดินสุ่มเอาก็ได้นะครับ ถ้ามีหลายๆต้นเนาะ ก็อาจจะเดินสุ่มดู นะครับอาจจะดูจากต้นนี้แล้วก็ไปดูอีกต้นหนึ่งอาจจะห่างกันสัก5ต้น6ต้นเนาะเดินสุ่มดูดิน เราก็มา ประมวลนะครับ ประมวลผลเนาะว่าเราจะให้เท่าไหร่ ผมก็ปลูกไม่กี่ต้นผมก็เดินเช็คได้นะครับ ต้นนี้ก็ให้มาแล้วประมาณ10 นาทีนะครับ โดยการให้น้ำ3หัวเนาะ ก็ให้ต้นนั้นด้วยนะครับ ต้นนั้นเนาะ ต้นใหญ่นะครับต้นโน้น แล้วก็ ต้นนั้นด้วยนะครับ ผมมาดูแล้วว่าดิน เริ่มที่จะหมาดเนาะ ก็ให้น้ำ ไม่ชุ่มเกินไปนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนให้พอหน้าดินเนี่ย มันมีความชุ่มก็พอแล้วนะครับสำหรับที่ผมทำเนาะ อากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับเพราะว่า ความชื้นในอากาศ มีผลมานะครับมีผลมา ใบแขนงก็ <laughs> ออกมาเยอะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวนะครับ กิ่งแขนงที่มันอยู่ตามต้นเนาะ กิ่งตรงไหนที่มัน หนา ก็ตัดออกนะครับตัดออก ตรงนี้ผมจะมาเก็บทีเดียวแขนงตัวนี้นะครับ ส่วนกิ่งแยก นะครับกิ่งแยกกิ่งที่มันอยู่ทั่วๆไปเนาะ เราเห็นแล้วก็เดินตัดนะครับเดินตัด ทำทรงพุ่มให้โปร่ง ให้โล่ง นิดนึง เพื่อที่จะ ไม่ให้เป็นที่ สะสมแมลง ความชื้นนะครับ ความชื้น มีเยอะ ก็ก่อปัญหาในเรื่องของเชื้อรา กิ่งนี้ก็เริ่มต่ำลงเนาะจะถึงพื้นแล้วนะครับหนักใบนะครับหนักใบ ต่อไปก็อาจจะได้ หาไม้มาค้ำหรือไม่ก็ ถ้ามันต่ำเกินไปก็คงต้องตัดออกนะครับ เนี่ยพอยาวมามากๆประทานอภัย พอยาวมามากๆมันก็ต่ำลงนะครับต่ำลง ใบมันเยอะ ทั้งที่เราก็ตัดพยายามตัดกิ่งข้างล่างออกเนาะเนี่ย นะครับ ตัดออกตัดออก ไม่ได้เอากรรไกรมานะเดี๋ยวอากาศดีๆค่อยมาไล่เก็บออกนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบไม่ร้อน ใจเย็นๆนะครับทำงานหลายหน้าที่หลายอย่าง ให้น้ำ ให้น้ำ อยู่กับทุเรียนก็มีความสุขนะครับปลูกทุเรียนเห็นใบทุเรียน ใบทุเรียน ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เนาะ ผมว่ามีเสน่ห์นะครับ พอโดนแสงแดด ใบจะระยิบระยับใบจะมันนะครับ มันจะแตกต่างจาก ต้นไม้ชนิดอื่นอยู่ พอโดนแสงแดดเนี่ยใบจะระยิบระยับ ดูแล้วมีความสุขนะครับ ให้น้ำ สองต้นนี้ก็10 นาทีแล้วนะประมาณนี้นะครับ10 กว่านาทีแล้วล่ะ ต้นนี้ใหญ่ ใหญ่มากเลยนะครับโคนต้น นี่ครับ8 นิ้วกว่านะครับ ถ้าเข้าไปวัดดูเนี่ยวัดลายเนี้ยใช้ไม้ ขนาบมาขนาบข้างแล้วก็ใช้ตลับเมตรวัดดู8 นิ้วกว่านะครับ ทุเรียนยังไม่ถึง5 ปี ต้นนี้สมบูรณ์ในเรื่องของ ลำต้น กิ่งนะครับ ต้นนี้เป็นกิ่งข้างนะครับ เป็นกิ่งข้างที่ผมได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ มันเป็นกิ่งข้างนะครับ มันเป็นกิ่งข้าง ที่แรกมันก็จะ เอียงไปทางนี้เนาะแบนๆไป ฝั่งทิศตะวันออกแล้วก็ทิศ ตะวันตกนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ต่อมามันก็หมุนเริ่มหมุน นะครับกิ่งมันออกมันก็เริ่มหมุนหมุนหมุนแล้วก็เป็นทรงพุ่มแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นทรงพุ่มแบบนี้ กิ่งข้างหรือว่ากิ่งกระโดงนะครับ กระโดงเนี่ย ถ้าจะถามว่าเราจะปลูกแบบไหน เราจะเลือกมาแบบไหน ส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าได้หมด นะครับ ได้หมด พอมันโตขึ้นมันก็จะจัดนะครับ จะจัดทรงของเขาเองนะครับ จัดทรงหมุนตัวเอง การหมุนตัวเองก็คือการ ที่จะหมุนหาแสงเนาะถ้ากิ่งไหนมันทับซ้อนกันมันอาจจะบิดเริ่มบิดกัน บิดก็คือเบี่ยงออกจากกัน หลังจากนั้นเราก็มาแต่งนะครับแต่งกิ่งเพิ่มนะครับ กิ่งกระโดงหรือกิ่งข้าง เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ จะปลูกกิ่งแบบไหน ก็ได้นะครับได้หมด ขอให้ กิ่งพันธุ์ มีความสมบูรณ์ กิ่งพันธุ์ที่ดีนะครับ มันก็จะ ทำให้ทุเรียนเนี่ยโตเร็วเนาะ แล้วก็ ส่วนผสมของดินนะครับ ดินที่เรานำมาปรุง ถ้าดินเราดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าพื้นที่ของเราดินดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะปลูกทุเรียนปลูกต้นไม้ ชนิดไหนมันก็ โตดีเนาะ แต่ถ้าเป็นทุเรียน ยิ่ง เป็นการปลูกที่อีสานเหมือนกับผมเนี่ย ผมก็จะพยายามปรับปรุงดินนะครับ แต่งดินที่โคกก่อน แล้วเราค่อยมาปลูกเนาะปลูกก็ปลูกในลักษณะการ ปลูกแบบไหน ที่ทำให้ทุเรียนเนี่ย รอดพ้นจากการที่ ทำให้รากนะครับโคนต้นนี่เน่าก็คือวิธีการยกนะครับยกขึ้นมาสูงแล้วก็ ยกโคกแล้วก็ก่อนตอนที่ปลูกก็ยก เบ้าดินขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ผมก็3นิ้วเนาะ เหนือจากโคกที่เราทำไว้นะครับเบ้าดินทุเรียนเนี่ย3นิ้วแล้วก็ พูนดินเสริมเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม วันนี้ เนื้อหาสาระก็มีบ้างไม่มีบ้างเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับการที่มาดูแลทุเรียนวันนี้มาให้น้ำก็มาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ